ขอวิธีออมเงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านในห้าปี
อ๋อ ของพี่คนนั้นที่กระบี่
ก็ก็ สามร้อยสิบห้าคูณห้าเท่าไหร่
ไบร์ทลองคูณดูแล้วเมื่อวานนี้ ตอนแรกไบร์ทเข้าใจว่าแก แกแกเอาแบงค์ยี่สิบวันละแบงค์ทีนี้พอคูณออกมามันไม่ใช่ค่ะ
เป็นไปไม่ได้
ก็เลยมาดู
สามหกห้าคูณห้า
ค่ะ
เท่ากับพัน
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า <laughs> ไบร์ทคูณมาแล้วเมื่อวาน
แล้วคูณเท่าไหร่
ตอนแรกไบร์ทลองคูณยี่สิบว่าถ้าวันละยี่สิบได้เท่าไหร่มันมันค่ะ
ยี่สิบใบ วันละยี่สิบบาทมันได้เท่าไหร่เอง
วันที่ละยี่สิบบาท ใช่ ได้ประมาณ สามหมื่นหกพัน เองแต่พอมาฟังเสียงที่
เพราะฉะนั้นเอาใหม่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
ค่ะ
วันน่ะ
ต่อวัน
อ่าพี่คูณแปดร้อย
อันนี้จำนวนวัน อันนี้จำนวนวัน อ่า ก็คือวันละประมาณ แปดร้อย อันนี้คือเฉลี่ย
เกือบแปดร้อย
เฉลี่ยนะคะ
ก็วิธีการน้องก็เก็บเงินวันละแปดร้อย ห้าปีน้องก็จะได้เงินล้านสี่แสนหกหมื่นบาท
ใช่ ค่ะ
เก็บสิ
<laughs> คือ พี่ท่านเนี้ยค่ะ ก็จะเลือกเก็บแบงค์ยี่สิบ เท่าที่ฟังเสียงนะคะ แสดงว่าถ้ามีแบงค์ยี่สิบเมื่อไหร่เนี่ยแกจะหยอดลงไปในกล่องแล้วเหมือนแกสอนลูกด้วย ก็คือแกคงไม่ได้หยอดคนเดียวลูกก็ด้วย
ไม่แล้วแกจะทำอะไรถึงมีแบงค์ยี่สิบ แปดร้อยหารยี่สิบกี่ใบ สี่สิบใบอ่ะ
แกเปิดร้านขายของชำ
อ๋อ
ค่ะ แต่แกลำบากมาก่อนนะคะ แกบอกไม่ใช่ว่าสุขสบายนะ อยากได้รถ รู้สึกว่ามีเป้าหมายคืออยากได้รถ แต่ต้องเก็บเงิน
อ่า
ต้องเก็บเงินซื้อรถ อืม
แล้วสุดท้าย
ก็เลยเนี่ยค่ะ
ปรากฏ คนขายรถบริษัทไหนอ่ะ ใจร้าย อุตส่าห์เก็บเงินสด ใช่ไหม
คือแกเก็บได้ล้านสี่รถมันราคาล้านห้าก็คือบวกเพิ่มอีกแสนหนึ่งแกซื้อเงินสดได้เลยอะค่ะ
อ่า ซื้อเงินสดได้แต่
ปรากฏว่าถ้าซื้อ
ไม่ได้ประโยชน์โพดผลเลย
ถ้าซื้อเงินสดอะมันคงไม่ได้ของแถมไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยอะค่ะ
เหมือนกับบริษัทรถหรือพนักงานขายไม่ได้คอมจากไฟแนนซ์หรือเปล่า
ก็เลยโน้มน้าวว่าต้องวางดาวแล้วก็ให้ผ่อน ถึงจะได้ของแถม
เสมือนหนับหนุนให้เป็นหนี้นะ
นั่นน่ะสิ
ฮะ
ค่ะ จริงๆการไม่มีหนี้นี่ดีที่สุดนะคะ ใช่ไหม
ใครบอก เอามาจากไหน เขามีแต่การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐไม่เคยมี คำขวัญของประเทศนี้มีแต่เพียงว่ามีหนี้แปลว่ามีเครดิตไว้
เออเออค่ะ
นี่ จริงไหมท่านผู้ชม ถึงขนาดตอนนี้หนี้ครัวเรือนเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ใช่ใช่
หนี้ประเทศก็ได้อีกหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
การมีหนี้ คือมีเครดิต เราสั่งสอนกันแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย ขนาดบริษัทรถซื้อเงินสดไม่ได้อะไรเลย
อืม สุดท้ายเนี่ย ทั้งๆที่พี่เขาซื้อเงินสดได้เนี่ย ก็ต้องไปซื้อเงินผ่อน วางเงินดาวน์แล้วก็ผ่อนแทนถึงจะได้ได้ของแถมนู่นนี่นั่นได้ประโยชน์อะค่ะ
เราเป็นประเทศที่ชอบดอก ดอกเบี้ยท่านผู้ชม ดอกเบี้ย อ่าจริงไหม
ค่ะ
อันนี้แปลก จากข้อสังเกตในข่าวเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
ร้านจะชี้ให้ผ่านตลอดค่ะ สำหรับคนซื้อเงินสด
อืม
คนไทยมีเครดิตงั้นเหรอเอ้า ถ้าคุณไม่มีเครดิตเขาจะให้คุณกู้เหรอ แต่ทันทีที่คุณกู้ปุ๊บคุณจะเปลี่ยนจากคนมีเครดิตกลายเป็นทาสทันที
อืม
มันเปลี่ยนสถานะได้อย่างฉับพลันทันใดน้องไบร์ท
ค่ะ
ใช่ไหมนี่ ขนาดผมเนี่ย ใครก็รู้ ก็พอจะมีบ้างเพราะทำงานมาทั้งชีวิตนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ไปธนาคารหลายที พยายามให้กู้ไว้
<chuckles> ให้ไปยึดกู้เงิน
เออพี่ยุทธคะ อาคุณสรยุทธครับ อามีอันนี้เนี่ยกู้นะมันมีสิทธิประโยชน์ได้ทองได้ทอง คือ อยากให้มีหนี้ไว้ เป็นอะไรกันนะ ฮะ
เออ
น้องไบรท์
ค่ะ
จะยังไง
อืม
เหมือนกัน เอ่อ ไอ้ที่เป็นหนี้บัตรเครดิตเขาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
ส่วนหนึ่ง ก็เป็นเพราะคนไทยอาจจะไม่มีวินัยนะ
อืม
อันนี้ต้องต่อว่ากันตรงๆแต่ส่วนใหญ่ มันก็ขายกันแล้วเกินในบัตรเครดิตเนี่ย
อืม ใช่
มีตั้งกี่ใบมันจะให้ทำอยู่ได้เป็นอะไร ฮะ น้องไบรท์สังเกตไหม
จริง
เออ
จริงค่ะ
สังเกตไหม
สังเกตค่ะ เห็นค่ะ
แล้วถึงเวลา ธนาคารประเทศไทยก็จะมาบอกว่า จะต้องควบคุมเรื่องการปล่อยกู้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออแล้วยังไง เมื่อไหร่จะมีคำสั่ง ให้ควบคุมเรื่องการคิดดอกเบี้ยสักทีนะ ฮะ ทำไม มันไม่มีกฎเกณฑ์เหรอที่จะคิดดอกเบี้ยอย่าให้มันโอเวอร์นะ เวลากรณีของการ ที่เวลาคิดราคาสินค้า
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ถ้ามีหน้าที่เนี่ย การขายสินค้าและบริการที่เป็นธรรมการฝากเงินถือว่ากับกู้เงินถือเป็นบริการไหม
เป็น
มันเป็นธรรมไหม ต้นทุนเท่าไหร่
ทำไมคิดดอกเยอะจัง
ต้นทุนก็คือคิดดอกเบี้ยเงินฝาก
อา ๆ ค่ะ
แล้วก็ไปปล่อยกู้
ค่ะ
ทำไมมันถึงต่างกันขนาดนั้น
อืม
ผมรู้ แบงก์ชาติ ห่วงแต่เสถียรภาพของสถาบันการเงิน
อื
กลัวสถาบันการเงินจะมีปัญหา
ม ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะล้ม
ค่ะ
ส่วนไอ้คนกู้มึงล้มก็ล้มไปสิ
นั่น
คุยนอกจอ คุยไปเรื่อย เอาจริงๆนะน้องไบรท์
อืม ค่ะ
คือ เราจะคิดเป็นบริการได้ไหม
ได้
มันต้องเป็นธรรมไหม
เป็นธรรมค่ะ ต้องเป็นธรรม
อ่า เป็นธรรมถูกไหม ดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย
ดอกเบี้ยเงินฝาก
ทำไมมันต่างกันถึงขนาดนั้น
นิดเดียว ดอกเบี้ยเงินกู้แพงมาก ตอนนี้ดอกเบี้ยเงินฝาก สองจุดห้าสาม นี่คือเต็มที่เลยนะคะ สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์
ต้องไปฝากที่ไหน สามเปอร์เซ็นต์ มีเหรอ
แต่ต้องฝากแล้วแบบไม่ถอนเลยอย่างนั้นนะกี่เดือนกี่อะไรว่ากันไป
ฮะ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือใบยกตัวอย่างสูงสุด เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดอกเบี้ยเงินฝากอะ แต่กู้นี่โอ้โห ปาเข้าไปเท่าไหร่บัตรเครดิตนี่
อ่ะผมไม่รู้
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
เออใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว อ่ะเป็นห่วงเดี๋ยวธนาคารเขาจะมีปัญหา ถึงเวลาเขาประกาศผลประกอบการ กับตลาดหลักทรัพย์ มีแบงค์ไหนกำไรต่ำกว่าหมื่นล้านไหมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็สองหมื่นสามหมื่นล้าน
ค่ะ
ฮะ
อืม ใช่ ยกตัวอย่างเหมือนเวลาที่คุณผู้ชมผ่อนบ้านไงคะ ที่เคยมีข่าวอ่ะ
อ่า
เออ
ใช่ไหม
ดอกทั้งนั้น เงินต้นแค่นี้ ค่ะ
อ้าว เป็นยังไง ใช่ไหมเอ๊ะกระทรวงพาณิชย์อ๋อไม่ได้เดี๋ยวเหมือนกับตอนที่ทะเลาะกันตอนรัฐบาลที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นเรื่องน้ำมันน่ะ ค่าการตลาดจำได้ไหม
อ๋อ
ค่าการกลั่นกับค่าการตลาด
ค่ะ
อ่าคุณกรณ์จาติกวณิชตอนนั้นออกมาบอกกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์เขาเคยอยู่พรรคเดียวกันไง
อืม
ตอนนั้นจุรินทร์เป็นใคร รัฐมนตรีพาณิชย์
ใช่ ค่ะ
อ่าทำไมคุณต้องเข้ามาดูนะ ใช่ไหม
ค่ะ
เออเรื่องน้ำมันโกศลฤทธิ์บอกโอ้โหไปอยู่ไหนมา น้ำมันมาอยู่กับกระทรวงพลังงาน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของกระทรวงพาณิชย์เลย ไอ้นี่คงเหมือนกัน อ่าเรื่องราคา บริการธนาคารเนี่ย ไม่ได้อยู่กับกระทรวงพาณิชย์มันอยู่กับกระทรวงการคลังไหม
อืม
อยู่เปล่า หรืออยู่ไหน ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง
นี่ไง
อ้าว นี่
นี่ครึ่งครึ่ง
วันนี้ดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบเราไม่พูดถึงในโอกาสที่ท่านนายก จะแถลงเกี่ยวกับการแก้หนี้ในระบบ
วันนี้ค่ะ
ใช่ไหม
วันนี้เอาทั้งระบบเลยเห็นว่านะคะ
อืม
หนี้กยศหนี้ครูหนี้นอกระบบก็จะมีแถลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกวันนี้ มีหนี้เกษตรกรหนี้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี
เออนั่น
วันนี้แถลงแก้หนี้ทั้งระบบ
บัตรเครดิตมีไหม
ไม่มี
ฮะ บัตรเครดิต
หรือว่ารวมอยู่ในนี้ด้วยแล้วไม่แน่ใจค่ะ
อ่า ที่สามารถจะคิดดอกเบี้ยเกินกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บัตรเครดิตนะคะ
น้อง ถ้าพี่เป็นทางนั้นพี่ก็จะตอบอ๋อมันไม่ใช่ดอกเบี้ยนะมันเป็นค่าธรรมเนียม อ่ะถ้าจะอ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียมคิดไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไป
<laughs>
เพราะไม่มีอะไรห้ามนี่หว่า
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะบางท่านอาจจะคิดว่าผมมีปัญหากับธนาคารหรือเปล่าไม่
อืม
ผมเนี่ยเป็นลูกค้าชั้นดี
<laughs>
ของธนาคาร
อืม
อ่า ช่วยตามเรื่องประกันโควิดด้วยค่ะ ฮะ
โอ้ยนี่มันผ่านมากี่ปีแล้วแสดงว่ายังได้กันไม่ครบใช่ไหมคะ
ไม่จริงหรอก เป็นไปได้เหรอ
ประกันโควิดใช่ไหม
ฮะ
มีคนยังไม่ได้
ยังไม่ได้เหรออ๋อไอ้บริษัทที่ล้มไปไง
อ๋อต้องใช้เงินจากกองทุน
ใช่ยังเคลียร์ไม่จบเหรอ นี่ โควิดเขากลายพันธุ์เป็นรุ่นเหลนแล้ว ยังเคลียร์ไม่จบเหรอ ฮะ
อ๋อนี่บัตรเครดิตคุณผู้ชมบอกว่าดอกอ่ะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะบวกค่าบริการเข้าไปอีกรวมแล้ว ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ไม่จริง จริงเหรอ
นี่อ่ะคุณผู้ชมบอกอะค่ะ
อ่ะ อ่าประกันโควิด
นี่ใช่ครับยังไม่ได้ประกันโควิดยังไม่ได้ใช่เลยค่ะ
อ่า เอ่อ ใช่ไหม
อืม
อ่านี่เป็นความคิดความเห็นนะ วันนี้คุยกันสบายๆในโอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน จะแถลงแก้เอานี่สินมั่นคงมาเต็มเลย เอายังไม่จ่ายเหรอเอาตอนนี้ไปเป็นเรื่องของกองทุนประกันใช่ไหมคปภ.อ่ะ
ใช่เหมือนกองเหมือนต้องใช้เงินกองทุนนะคะในการจ่าย
จริงเหรอยังไม่จบเหรอ
อืม
เอายังไม่ได้เลยค่ะสองปีแล้วยังไม่ขยับเลย
อืม
อ่ะยังไม่ได้เลยค่ะเป็นมาอีกสองรอบแล้ว
โอ้คุณผู้ชมบอกเป็นแสนคนละ
อืม
เรื่องประกันโควิดเนี่ยค่ะ
อ้าวนี่นี่นี่ มากันเยอะเลยกลายเป็นว่าคุยเรื่องดอกเบี้ยไปที่สนใจนะ
ค่ะ
หรือยังไง
เนี่ย
อืม
ใช่คุณผู้ชม แสดงความคิดความเห็นเรื่องดอกเบี้ยกันเยอะเลย
กับโควิด
ค่ะ
เออ ไอ้ที่แสนหนึ่งใช่ไหม เจอจ่ายจบอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
อาคเนด้วยเหรอคะ
อาที่ถูกปิดไปไง
ค่ะ
หรือประกาศปิดตัวเองไปอ่ะคงจำได้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งภาระก็จะไปอยู่กับกองทุนประกันภัยแล้ว
ค่ะ
กองทุนประกันวินาศภัยอันนี้ต้องมาไล่แล้วทางนี้
อืม
ว่าทำไมยังเคลียร์ไม่จบ กองทุนนี้เขาเก็บเงินจากไหนต้องไป เขาเก็บเงินจากบริษัทประกันต่างๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปกันความเสี่ยงใช่ไหมมันก็ควรจะมีเงินนี่
อืม
ถ้าไม่มีก็บอกมาสิ สภาพคล่องมีปัญหาเหรอ ฮะ แล้วจะไปร้องขอความเป็นธรรมที่ไหน
นี่บอกว่าเขาไปร้องเรียนกันที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคอยู่ค่ะ
ใช่ไหม อืมอืมอืมอ่า นี่
อืม
อ่านข่าวไม่ใช่เล่าข่าวโถตาย ไม่รู้เหรอ
<chuckles>
นี่ไปอยู่ที่ไหนมา รายการนี้ไม่ใช่รายการอ่านข่าวเลย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายผมยังไม่เคยอ่านข่าวเลย
<laughs>
ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตาย ไปไหนมาเนี่ย
<chuckles>
ฮะ อ่าดอกเบี้ยมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
อืม
ดอกเบี้ยถูกต้องค่าเก็บอะไรเดี๋ยวอ่านไม่ทันนะ ไม่เพียงแต่บอกผมก็รู้วันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเรื่องดอกเบี้ยน้องไบร์ท ใช่ไหม
อืม นี่มันวาระแห่งชาติเลยนะคะ เนี่ยท่านนายกบอกไว้อะนี่นอกระบบเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ
นี่ ฮะ
ท่านจะแก้ให้ได้
เออ ใช่ไหม
ค่ะ
เออ เอ๊ะมันไม่จริงไม่มีเหรอมันมีไหม ผมว่าจะตกข่าวนะ
เรื่องอะไรคะ
มีกฎเกณฑ์คุมส่วนต่างดอกเบี้ยไหมประเทศเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
ไม่แน่ใจค่ะ
เออ กลายเป็นเงินโควิดเต็มเลยนี่มีปัญหามากขนาดนี้เหรอคนแปลว่าไม่แปลว่าเยอะมากนะเนี่ย
ใช่เห็นคุณผู้ชมบอกเป็นแสนคนนะคะ
เออ เออเออเออนั่นนั่นนั่น มอเตอร์ไซค์ซื้อสดไม่ขาย ถ้าผ่อนดอกบานเลย นี่
เขาชอบเชียร์ให้เราเป็นหนี้ใช่ไหมคะ
เออ อ้าวเดี๋ยวรอดูบ่ายสองโมง ขณะนี้เขาประชุมคณะรัฐมนตรีเอ๊ยยังมั้ง เพราะเห็นบอกเลื่อนเวลานะ
อืม
เดิมเนี่ยเคยประชุมกันเก้าโมงเช้า
ค่ะ
วันก่อนเห็นนักข่าวถามคุณภูมิธรรมเวชยชัยเห็นบอกจะเลื่อนเป็นสิบโมงครม.ตื่นสายไม่ใช่ เป็นเพราะจะได้ไปทำธุระปะปังอย่างอื่นก่อน
ค่ะ แล้วค่อยมาประชุม
แล้วมาประชุมเพราะจะใช้เวลาไม่เยอะ
ค่ะ
จะได้ต่อไปอาหารเที่ยงเลย
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีประชุมเสร็จเร็ว
ค่ะ
สิบโมงสิบโมงครึ่งเสร็จแล้ว
ค่ะ
อะไรอย่างนั้น
อ่า เดี๋ยวท่านนี้ ท่านนี้บอกว่าเนี่ยได้ช้าหน่อย ผมเพิ่งจะได้ ก็แสดงว่าเขาคงทยอยกันอยู่มั้งคะ
เออ
อืม
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าโอ้โหที่ยังไม่ได้อีกเป็นแสน
อืมอืมอืม
ประกันโควิดอยากจะได้มากที่สุดเลย เพราะว่าตอนเป็นโควิดไม่มีรายได้ ต้องไปกู้เขามาใช้จ่ายก็คือเป็นหนี้อยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืม
เออ คุณผู้ชมบอกว่าอยากให้ดูเรื่องดอกเบี้ยบ้านหน่อย ดอกเบี้ยมัน
จริงๆดอกเบี้ยบ้านคือดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดแล้วนะ
จริงเหรอคะ
ไม่มาเทียบกับอย่างอื่น
เออ แต่เวลาเราผ่อนไปเนี่ยโหถ้าดูใบนี่
แล้วดอกเบี้ยบ้านเป็นดอกเบี้ยที่ จ่าย ต้นแล้วต้นลด
อ่ะใช่
อ่ะเป็นต้นว่าสมมติว่าน้องจ่ายเดือนละสองหมื่น
ค่ะ
สมมตินะ
ค่ะ
เดือนนี้เงินเยอะจ่ายไปเลยสามหมื่น
ค่ะ
ไอ้หมื่นหนึ่งมันไปหักต้นเพิ่มด้วย
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าบริษัทประกันอา จ่ายผ่อนรถไฟแนนซ์เนี่ยอย่าไปจ่ายก่อน
อืม
เพราะไม่มีความหมาย
อืม
เพราะคิดดอกเบี้ยฟิกไปแล้ว
ค่ะ
ว่าผ่อนสี่สิบแปดงวดเขาหารมาเสร็จสับ
ค่ะ
คุณไปจ่ายก่อนไม่มีประโยชน์เลย จริงๆคือดอกเบี้ยบ้านค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ
ค่ะ อืม
แต่มันส่วนต่างใช่ไหม
ใช่ เหมือนเราผ่อนไป สี่หมื่น กว่าบาทเนี่ย เป็นดอกปาเข้าไป สามหมื่น กว่า
ไม่ต้องดูส่วนต่างสิ
เงินต้นแค่หมื่นนึงอะไรเงี้ย เนี่ยคุณผู้ชมบอกอะ นิดเดียวอะ เงินต้นที่ไปหัก
อันนี้พยายามจะเข้าข้างธนาคารและสถาบันการเงิน น้องจ๋า น้องต้องคิดว่าวันนี้น้องผ่อนเท่าไหร่นะ ยกตัวอย่างมา
อ่ะ สมมติ สี่หมื่น
รวยนะ
ไม่เคยผ่อนบ้านมาก่อน
สี่หมื่นอ่ะ น้องสมมติผ่อนยี่สิบปี
ค่ะ สามสิบปี
ถูกไหม
ตอนนั้นนะ เขาบอกว่าต้องผ่าน สามสิบ ปี
ซื้อบ้านเท่าไหร่เนี่ย สามสิบปีเดือนละสี่หมื่นเนี่ย
มันเป็นดอกทั้งนั้นเลย
ปีแรกๆดอกมันจะเยอะ
เออค่ะ
พอไปปีสุดท้ายเนี่ยเกือบจะเป็นเงินต้นทั้งหมดแล้วอีกสามสิบปีเงินสี่หมื่นมาเหลือนิดเดียว
เหรอคะ <laughs>
ค่าของเงิน มาเหลือนิดเดียว
มันก็ยังเยอะอยู่นะ สี่หมื่น
อีกสามสิบปีสิ
ค่ะ อ่ะ สามสิบ ปีข้างหน้า
ใช่
อืม ค่ะ
เขาพยายามจะบอกให้เราคิดอย่างนี้ อ่ะ
ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
มันก็เหมือนกับที่ผมจะบอกว่าน้อง ในชีวิตคนเรา เราสามารถจะเก็บเงินซื้อบ้านได้ไหม
ไม่ได้เงินก้อนนะคะ
ได้ถ้าขายยา ไม่ได้หรอก น้องไป
อืม
คือขายยาซื้อเงินสดทั้งนั้นเห็นไหม ฟอกเงิน
อืม
มันถ้าเกิดแบบคนชนชั้นกลางเนี่ยเก็บเงินซื้อบ้านเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
คนเก็บหอมรอมริบสมมติได้ล้านหนึ่งบ้านมันไปแปดล้าน
อืม
พอเก็บอีกล้านหนึ่งเป็นสองล้านบ้านมันไปสิบหกล้าน
บ้านมันขึ้นเรื่อยๆ
มันถึงต้องผ่อน
ค่ะ
น้องใบนึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
มันถึงต้องผ่อนก็เหมือนกรณีเวลาเนี่ยมันมีค่านึกออกใช่ไหม ตอนทำโครงการกู้เงินสองล้านล้าน รถไฟความเร็วสูงอ่ะ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่า ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนเลยนะเพราะถนนลูกรังยังอยู่เลย เพราะฉะนั้นไปทำถนนลูกรังให้มันหมดไปซะก่อน
ค่ะ
และค่อยมาทำรถไฟฟ้าความเร็วสูง เอาไว้ขนผกขนผักอะไรกันถนนลูกรังยังมีเลย ปรากฏเวลาผ่านไป ถึงวันนี้ก็ยังมีถนนลูกรัง เพราะอะไร ก็เพราะว่าการพัฒนาเนี่ยมันจะต้องตัดใหม่ไปเรื่อยๆชาวบ้านเขาก็ใช่ไหม ไอ้สิบปีก็คงจะยังมีถนนลูกรังอยู่
อืม
แต่ถ้ารถไฟฟ้าความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงเมื่อหลายปีก่อน กู้เงินมาทำ ถึงตอนนี้ ให้มีเงินสองล้านล้านด้วย ทำไม่ได้แล้ว
ในราคานี้
เพราะมันแพงไปแล้ว
ค่ะ
อ่ะนี่ยังไม่นับ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้มีรถไฟความเร็วสูง ขนผักขนดอกไม้ขนผลไม้ ก่อนหน้านี้ บอกว่ายังไง ถึงวันนี้ จีนกับลาวเขาขนกันสนุกเลย
อืม
เราได้แต่เอารถบรรทุกขนไปส่งที่ลาวขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปจีน ขนอะไร
ขนผัก
ผักผลไม้
ค่ะ ตอนนั้นเหมือนเป็นที่พูดจากันว่า เอ้า มันขนผักเนี่ยนะขนผลไม้เนี่ยนะ
ผมถึงบอกว่าเวลามีค่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กู้กันเถอะป่ะ
ไม่ใช่
ลืมไป
<laughs>
ไอ้ที่มันจำเป็นกับชีวิต
อืม
เช่นบ้าน
อ่า แต่บางคนเขาก็มองอีกมุมนึงเป็นมุมดี เป็นมุมบวกบอกว่าการมีหนี้มันคือความเจริญ
ใครมอง
อย่างเช่นตัวเราอะค่ะ มีคนเคยปลอบใจไว้แบบนั้นอ่ะเราต้องไปกู้เงินซื้อบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่ะก็เราก็มีบ้านไงคะเราก็เจริญขึ้นจากเดิมเราไม่มีบ้านเราก็มีบ้านทำให้เราขยันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะต้องใช่ไหมซื้อรถอ่ะเราก็มีรถอย่างเงี้ยค่ะเราเจริญขึ้นการมีหนี้แปลว่าเราเจริญขึ้น
อืม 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 เออ อืม เออ
ค่ะ
แล้ว
บางคนเขาปลอบใจแบบนั้น
แล้ว
ก็ไว้ปลอบใจตัวเอง
ฮะ
<laughs> ค่ะ
เออเออนี่นี่นี่ แล้วน้องไบร์ทเชื่อพี่ไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยมันถกเถียงกันมาตลอด รายย่อยเนี่ย ดอกเบี้ยยิ่งแพง รายใหญ่ดอกเบี้ยยิ่งถูก
อืม
นึกออกใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไร เพราะธนาคารสถาบันการเงินเขามีค่าใช้จ่ายเยอะ เขามาทำรายหนึ่งรายสองรายสามรายสี่รายห้ารายหกรายเจ็ด
อืม
เป็นร้อยเป็นพัน แต่ปล่อยกู้รายใหญ่เนี่ย ทีเดียวเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสมันก็ยิ่งมีโอกาส
ค่ะ
ไอ้คนเบี้ยน้อยหอยน้อยเบี้ยเล็กหอยเล็ก มันก็เลยยากลำบากขึ้น
ค่ะ
นี่ยังไม่นับ กรณี ทีเวลา รายเล็กรายน้อยเนี่ยถามกันจริงๆมีอะไรจะมาค้ำประกัน
อืม อืม
ไอ้รายใหญ่เนี่ยเป็นความเชื่อโดยแท้เลยนะพี่จะบอกให้
ค่ะ
เชื่อว่ามันจะดี
อืม
น้องใบนึกออกไหม
นึกออกค่ะ นึกออก
เออ ไหน ไปถึงไหนแล้ว
โอ้โหนี่
ไอ้ติดต่อได้หรือเปล่า พี่ยุทธเจ็บไปเยอะ อ๋อไม่ เอ่อพี่ แล้วนี่น้องไบร์ทพูดถึงประกันสักเล็กน้อยก็ได้ไหนวันนี้เป็นรายการคุยเรื่อยๆนะ
<laughs>
เอ่อ น้องไบร์ทยังโดนขายอยู่ไหม
เวลาไปธนาคาร
คือสงสารพนักงานธนาคารเลยนะ คือแบงก์ชาติต้องออกกฎแล้ว
อืม อย่าให้
คือ
ค่ะ
ห้ามพนักงานธนาคารขายประกัน
นั่นสิ
จะได้หันไปดูแลลูกค้า
อืม คือเข้าใจว่าตัวพนักงานเองก็โดนบีบมาว่ามันต้องมียอดมีเป้าบางคนหลายคนทนการบีบอย่างเงี้ยไม่ไหวจนถึงขั้นต้องลาออกไปเลย
เออ
ซึ่งจริงๆงานเขาโดยตรงมันไม่ใช่งานขายประกันไงคะใช่ป่ะมันคืองานบริการลูกค้าดูแลเงินเราอะไรเงี้ยฝากถอนอะไรใช่ไหมคะ
เออ อืม เออ
เออแต่นี่กลายเป็นแบบว่าเออพี่ไบร์ทคะมีตัวนี้นะคะเผื่อพี่ไบร์ทสนใจบอกอ๋อพี่มีประกันเยอะมากแล้วจ้ะ
น้องไบร์ทตอบว่าไง
เดี๋ยวพี่เอาไปดูนะ เดี๋ยวเผื่อพี่สนใจ ไบร์ทก็บอกแบบนี้ไป
อ๋อ
บอกกับน้องเข้าไป แต่บางที
อันนี้เป็นแบบประกันออมหรือประกันสุขภาพ
ทั้งสองแบบเลยขายทุกรูปแบบ
ต้องตอบแบบพี่
พี่ตอบว่าอะไรคะ
อ๋อไม่เป็นไร อ่าถ้าผมไม่ได้อะไรไป อ่าถ้าเจ็บป่วยสามสิบบาทเขาดีนะ อ่า ส่วนเงินเยียวยาชดเชยไม่เป็นไรพอมีอยู่ อ้าว
โอเค
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไว้ได้ตอบบ้าง
สามสิบบาทนี่แปลงเพศยังได้แล้วนะจะบอกให้
ใช่ แอล จี บี ที คิว พลัส ใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
พูดแล้วก็น้อยใจในประกันสังคมของตัวเอง
ได้ อืม
ฮะอุ๊ยออกแล้ว
พี่ออกจากประกันสังคมแล้ว
ลาออกเพราะลาออกได้แล้วอายุเกินห้าสิบห้า
อะค่ะ
อืมผมรับบำนาญรับบำนาญเพราะตั้งแต่ทำงานมานี่ก็ปรากฏว่าส่งประกันสังคมมาตลอดชีวิตของการทำงานเลยเพราะพี่อยู่ในยุคบุกเบิกของประกันสังคม
ยุคแรกเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ค่ะ